สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันครับเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกครับก็เป็นมุมมองของทางพอล สโคที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ยกย่องผลงานของราสมุส ฮอยลุนด์นะครับที่มีการยิงประตูได้แบบต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเกมนัดล่าสุดที่ยิงประตูขึ้นนำแล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้แมนยูเนี่ยบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-1 ด้วยกันนะครับพอสโคเนี่ยกล่าวว่าราสมุส ฮอยลุนด์อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับแล้วก็มันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมจากนักเตะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าด้วยขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับเขามีความอันตรายจากการเล่นลูกตั้งเตะนะครับฮอยลุนรู้ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยทำประตูไม่ได้จากจังหวะดังกล่าวแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปในจุดนัดพบซึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมมากมันเป็นจังหวะการเล่นที่ดีจริงๆครับจากตำแหน่งศูนย์หน้าเด็กคนนี้กำลังเต็มไปด้วยความมั่นใจแบบ 100% เต็มนะครับนี่คือสิ่งที่พอสโคกล่าวถึงราสมุส ฮอยลุนนะครับส่วนสถิติของฮอยลุนหลังจากจบเกมแมตช์ล่าสุดนะครับฮอยลุนมีส่วนร่วมกับ8ประตูจาก7นัดหลังสุดให้กับ Manchester United ซึ่งเป็นสถิติที่มากกว่าที่เจ้าตัวเนี่ยทำได้ตลอดการลงสนาม 22 เกมก่อนหน้านี้นะครับหลังจากทำประตูล่าสุดในเกมพบกับแอสตันวิลล่าราสมุส ฮอยลุนกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดอันดับที่2ครับที่สามารถยิงได้ 5 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเป็นรองเพียงนิโคล่า อเนลกาครับที่เคยทำได้ด้วยอายุน้อยกว่านับตั้งแต่ราสมุส ฮอยลุนยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเดือนธันวาคมครับจนถึงตอนนี้เจ้าตัวมีค่าเฉลี่ยทำประตูทุกๆ 88.6 นาทีซึ่งหากสามารถรักษาสัดส่วนดังกล่าวไว้ได้เนี่ยตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลจะทำให้เขาเนี่ยจบซีซั่นด้วยการยิงประตูอยู่ที่ 19 ประตูด้วยกันนะครับตามสถิติค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆนะครับฮอยลุนยิงได้ถึง 5 ประตูจากการยิงตรงกรอบ 6 ครั้งหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็สถิติสุดท้ายครับหากไม่มี 5 ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของฮอยลุนจะทำให้แมนยูมีแต้มหายไปถึง 7 แต้มครับแล้วก็จะร่วงลงมารั้งอยู่อันดับที่ 9 ของตารางในพรีเมียร์ลีกอังกฤษณปัจจุบันนะครับมุมมองของแกรี่ เนวิลกันบ้างครับแกรี่ เนวิลตำนานแนวรับของแมนยูก็มองว่าสามประสานแนวรุกของทีมเนี่ยยังขาดการประสานงานกันแบบลงตัวนะถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะสามารถเอาชนะวิลล่าได้ 2-1 ก็ตามนะครับแนวรุกสามประสานแดนหน้าณปัจจุบันมีฮอยลุนแรชฟอร์ดแล้วก็การ์นาโชนะครับเนวิลมองว่าสามประสานในแนวรุกเนี่ยดูลงตัวมากขึ้นครับฮอยลุนแรชฟอร์ดการ์นาโช พวกเขาดีขึ้นกว่าเดิมแต่ยังไม่ถึงขั้นที่อยู่ในระดับแบบยอดเยี่ยมอะไรนะครับซึ่งคุณยังไม่ได้เห็นการประสานงานหรือการต่อเกมใดๆร่วมกันเลยนะครับพวกเขาเสียโอกาสไปมากมายในเกมนัดล่าสุดแล้วก็ที่ผ่านมารวมไปถึงพวกเขาไม่ได้ control เกมพวกเขาไม่ได้ครองบอลได้ดีไปกว่าทีมอื่นแต่ก็โอเคที่ทีมเนี่ยเล่นกันเพื่อเอาชนะให้ได้แล้วก็ความต่อเนื่องของพวกเขาเนี่ยต้องปรับปรุงนะครับบางช่วงก็เล่นกันได้ดีบางช่วงก็ยังมีข้อผิดพลาดนะครับนี่คือสิ่งที่ทางเนวิลเนี่ยมีการคอมเมนต์เกี่ยวกับแนวรุกสามประสานของแมนยูในชุดปัจจุบัน11ตัวจริงล่าสุดนะครับนอกจากนี้ครับทางแกรี่ เนวิลยังออกมายอมรับครับว่าเจ้าตัวเนี่ยคิดผิดครับว่าเทนฮากเนี่ยมีการส่งสกอตต์แม็คโทมิเนย์ลงไปแล้วก็น่าจะเป็นผลด้านลบต่อทีมในระหว่างเกมนะครับแต่ว่าจบเกมเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นตอนที่ผมเห็นเราเนี่ยหรือว่าทีมส่งแม็คโทมิเนย์ลงสนามไปผมถึงขั้นสบถหยาบคายออกมาเลยนะครับเพราะผมคิดว่าเอริกเทนฮากคงพอใจกับผลเสมอทั้งที่เราเนี่ยต้องการ3แต้มเต็มแต่สุดท้ายความคิดนั้นของผมเนี่ยมันก็ผิดไปอย่างชัดเจนแม็คโทมิเนย์สามารถเพิ่มการเข้าทำตรงกลางระหว่างคู่เซนเตอร์แบ็กของวิลล่าได้ที่รูปร่างเนี่ยไม่ได้เปรียบเขาเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการจากเอริกเทนฮากก็คือการแก้เกมได้แบบตรงจุดทุกอย่างในเกมออกมาดีมากครับแล้วก็ประตูที่เสียมันก็ควบคุมได้ยากจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องของเนวิล2เรื่องครับก็คือเรื่องของการคอมเมนต์เกี่ยวกับแนวรุกของทีมแล้วก็การแก้เกมของทางเอริกเทนฮากรวมไปถึงการส่งแม็คโทมิเนย์ลงไปเล่นทั้งที่เนวิลตอนแรกมองว่าไม่น่าส่งลงไปส่วนทางด้านของแม็คโทมิเนย์โดยตรงครับเจ้าตัวเนี่ยก็โดนยิงคำถามครับเกี่ยวกับโอกาสการลงสนามเจ้าตัวยืนยันนะว่าไม่คิดมากครับเกี่ยวกับโอกาสลงสนามแบบไม่ต่อเนื่องนะครับบางเกมตัวจริงบางเกมตัวสำรองอะไรประมาณนั้นนะครับเจ้าตัวบอกว่าผมรู้สึกว่าตราบใดที่ผมฟิตแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงมากพอผมพร้อมที่จะลงสนามแล้วก็ทำผลงานซึ่งผมไม่เอาเรื่องที่เป็นคำถามแบบนี้มาคิดให้วุ่นวายผมแค่ต้องการลงไปแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้พูดง่ายๆก็เล่นเพื่อทีมนะครับไม่ว่าจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนก็ตามขณะที่พอลเมอร์สันครับอดีตกองกลางของอาร์เซนอลก็มีการเปรียบเทียบลูกครอสของดัลโลที่เข้าหัวสกอตต์แม็คโทมิเนย์มันมีความคล้ายกับลูกครอสสไตล์ของทางเดวิดเบคแฮมชัดๆนะฮะโดยพอลเมอร์สันเนี่ยคอมเมนต์สั้นๆนะครับว่านั่นมันเป็นลูกครอสในรูปแบบของเดวิดเบคแฮมชัดๆเลยมันคือการเปิดบอลแบบเดวิดเบคแฮมแค่คุณเนี่ยส่งบอลไปแล้วก็ให้ผู้รับเนี่ยยิงให้เข้าเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าการครอสของเดวิดเบคแฮมเนี่ยมันมีความแม่นยำถูกไหมฮะแค่ครอสเข้าไปก็ตรงกับหัวเพื่อนทันทีนะครับพอเมอร์สันก็กล่าวชมจุดนี้ของดาโลนะฮะที่ครอสได้ดีแล้วก็คนทำประตูก็คือแม็คโทมิเนย์นั่นเองส่วนเรื่องราวปิดท้ายกันครับก็คือเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับก็ MEN ได้มีการรายงานออกมาครับว่าตอนนี้แมนยูกลับมา จับตาสถานการณ์ของฟิมปงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยให้ความสนใจอย่างหนักมาแล้วในช่วงตลาดรอบเกาะตั้งแต่เทนฮากเข้ามารับงานซีซั่นแรกนะฮะแล้วก็มีการเพิ่มระดับความสนใจเอ็ดมอนด์แท็บโซบา MEN อธิบายออกมาอย่างไรกันบ้างในรายของฟิมปงครับเป็นตำแหน่งแบ็คขวาวิงแบ็คแล้วก็ผลงานดีกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแท็บโซบาก็เป็นเป้าหมายนะฮะในเรื่องการเสริมทัพแนวรับของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทั้ง2 list รายชื่อเป็นเป้าหมายเดิมนะเป็นเป้าหมายเก่าแล้วตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแมนยูมีข่าวกับ2แนวรับรายนี้บ่อยมากๆนะครับณปัจจุบันครับเลเวอร์คูเซ่นผลงานดีฮะนักเตะเองก็ผลงานดีเช่นเดียวกันผลงานส่วนตัวของทางนักเตะนะว่ากันว่าแมนยูเนี่ยได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของฟิมปงไปแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วครับนักเตะรายนี้โดน list เอาไว้ว่าเป็นเป้าหมายในการนำเข้าในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2023 ก็คือปีที่เพิ่งผ่านมาแต่ว่าการที่บันบิซาก้าครับมีฟอร์มการเล่นที่เปลี่ยนไปก็เลยทำให้การซื้อฟิมปงเนี่ยก็ต้องมีการถอนดิวหรือถอนการพูดคุยออกมาก่อนขณะที่ดาโลเองเทนฮากก็ชื่นชอบแล้วก็ทางสโมสรมีการต่อสัญญาใหม่ไปทำให้การเลือกซื้อแบ็คขวารายใหม่ก็ต้องเลื่อนกันออกไปตามๆกันนะครับแล้วก็ฟิมปงเองก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี 2028 นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดแมนยูจะซื้อในรอบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแหละนะครับผลงานดีแล้วก็สัญญาเลยเยอะนะครับจากค่าตัว 30-40 ล้านก็คงไม่ใช่ละนะครับน่าจะอัพขึ้นไปมากกว่านั้นนะครับแต่แมนยูยังคงให้ความสนใจแบ็คขวารายใหม่เล็งเซ็นฟิมปงในช่วงซัมเมอร์แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากขณะที่วันวิซาก้าสัญญาจะหมดในช่วงปีหน้าครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะโดนขายออกจากทีมเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายครับก็คือเอาฟิมปงมาแทนที่วันวิซาก้ามีโอกาสเป็นได้สูงขณะที่แท็บโซบาเนี่ยก็มีสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นจนถึงปี 2028 แมนยูต้องการแนวรับตัวกลางกองหลังตัวกลางอายุน้อยนะครับมีความแข็งแกร่งก็คือเปลี่ยนถ่ายใหม่แหละเพราะว่าณปัจจุบันอีแวนดิวเรียสันอายุมากนะครับราเฟลวารานแม็กไวก็ 30-31 แล้วนะครับเดียเลิฟ30นะฮะซึ่งมาเป็นเหตุผลสำคัญที่แมนยูต้องมีการเปลี่ยนถ่ายกองหลังตัวกลางรายใหม่ได้แล้วนะฮะหาตัวสดๆเข้ามาบ้างนะครับในรายของลินเลิฟเนี่ยจะติดในเรื่องของสัญญาด้วยนะครับสัญญาก็ใกล้ที่จะหมดนะครับและอาจจะอยู่ในข่ายของวันบิซาก้าครับก็คืออาจจะโดนขายออกจากทีมก็ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะรวมไปถึงพวกสัญญาจะหมดวารานอีแวนอย่างเงี้ยนะฮะก็มีโอกาสแยกทางเหมือนกันนี่คือเหตุผลแล้วก็เป้าหมายในการเสริมทัพกองหลังทั้งกองหลังตัวกลางแล้วก็แบ็คขวานะครับที่แมนยูดูที่จะเอาจริงเอาจังแล้วก็มีเหตุผลมากพอเหตุผลเนี่ยมันน่าฟังนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากอันนี้คือมุมมองส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะตำแหน่งกองหลังตัวกลางขณะที่ข่าวก็สิบอื่นๆครับก็มีใน เรื่องของลาตาโร มาร์ติเนสครับศูนย์หน้าตัวเก่งของอินเตอร์มิลานครับตามรายงานข่าว gossip กันออกมาเนี่ยก็มีการระบุว่าทางเอริก เทนฮากได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดระดับสูงทีมงานใหม่ที่เข้ามาพร้อมอินออสนี่แหละกลุ่มอินออสนี่แหละว่าเขาเนี่ยต้องการนำเข้าลาตาโร มาร์ติเนสหัวหอกตัวเก่งของอินเตอร์มิลานในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งเทนฮากก็ได้มีการชี้แจงว่ามาร์ติเนสเนี่ยเป็นนักเตะระดับท็อปนะผลงานดีแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการกำชับว่าให้แมนยูเนี่ยไปติดตามนักเตะรายนี้ดูนะครับให้ทีมงานแบบพวกแมวมองหรือว่าทีมงานคัดสรรเนี่ยติดตามผลงานนักเตะรายนี้ดูเช็คข้อมูลแบบละเอียดก่อนที่จะมีการตัดสินใจในช่วงซัมเมอร์นะครับคือเหมือนกับเทนฮากเนี่ยชอบมากนะครับสำหรับลาตาโร มาร์ติเนสนะก็ย้ำนะว่าเป็นข่าว gossip นะครับส่วนในรายของไมเคิลโอลิเซ่ครับตามมุมมองของเบนเจคอบครับนักข่าวคนดังเขาก็บอกว่าไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของแมนยูนะในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางกลุ่ม Ineos โดยที่เซอร์จิมเนี่ยก็วางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เชื่อกันได้ว่ากลุ่ม Ineos เนี่ยน่าจะอนุมัติรวมไปถึงมีการสืบค้นข้อมูลนักเตะรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่นชอบเช่นเดียวกันนะครับในการดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับก็เป็นการเน้นย้ำจากนักข่าวคนดังว่าเนี่ยคือดีลที่เป็นไปได้นะครับส่วนจะมาไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่งครับยืนยันได้ว่าแมนยูสนใจจริงเท่านั้นพอนะครับในตอนนี้นะส่วนกระแสของมัทไธส์ เดอ ลิกต์นะครับตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์ครับมีการระบุกันออกมาว่าแมนยูพร้อมที่จะทาบทามมัทไธส์ เดอ ลิกต์แนวรับของบาเยิร์นหากนักเตะต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับสถานการณ์ของเดลิกเนี่ยยังไม่สู้ดีครับส่วนใหญ่ก็เป็นตัวสำรองนะครับอย่างเช่นในเกมนัดล่าสุดก็ยังคงเป็นตัวสำรองทุนเคิลก็เลือกใช้ไดเออร์ลงเล่นกับอูปาเมกาโนมากกว่าทำให้แมนยูก็ยังคงจับตาสถานการณ์ของเดลิกอย่างใกล้ชิดแล้วก็พร้อมที่จะทาบทามทันทีถ้าเกิดนักเตะเนี่ยสนใจเรื่องของการย้ายมาร่วมทีม Manchester United ในช่วงซัมเมอร์นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะฮะนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ